นะครับในขณะที่เพื่อนๆนั้นลงซ้อมกันนะครับทางด้านบาสครับ พีระพัฒน์ โนชยา แบ็กซ้ายทีมชาติไทยที่มีอาการบาดเจ็บครับ ก็ต้องนวดกล้ามเนื้อครับให้ทางด้านเอ็ดดี้ ครับ ซึ่งดูแลนั้นนวดกล้ามเนื้อก่อนนะครับ ไม่สามารถลงซ้อมหนักกับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับ เจ้าตัวก็ยังสีหน้าโอเคนะครับ ก็ยังมั่นใจอยู่
Okay. Just.